ขออนุญาตครับเปิดจังไดครับตัวนี้ สี่สิบสองเปิดเปิดไว้งัวสายพัฒนาใหญ่พี่น้องถ่ายสูงร้อยหกสิบห้าบวกลบเลยย่าวอาลาตนโตเป็นพี่น้องเนาะ อุ้ยใหญ่ครับ โอ้เป็นงัวแบนอ่ะแบนเป็นงัวจากฟาร์มดังเป็นพี่น้องเนาะ สี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้ใหญ่เด้พี่น้องเนาะบ่ทันทองเนาะ บ่ทันทองเนาะ โอ้เป็นราคาเนื้อใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาใหญ่แห้งพี่น้องเป็นงัวงามเพิ่นสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้โอ้ สมัยตะจีบ่ว่าแล้วตัวนี้เปิดจังไดบ้านเฮา สองสี่ตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน พี่น้องเป็นสายเนื้อเลยเต็มแน่นเอาหนีบ่เบิดเนื้อเพิ่นแต่ว่าตัวนี้ใหญ่เนาะใหญ่แห้งเพิ่นงัวโค้งสางใหญ่เป็นสายบามันสายเนื้อเพิ่นตีเป็นราคาเนื้อสองอ่ะสี่สองเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันนี้คึกคักพี่น้องเนาะคึกคักแต่ว่ามีฝนมีตมพี่น้องเนาะ มีฝนมีตมเละขนาดพี่น้องเนาะอ่ะมาเปิดราคางัวน้ำพอ อ่า อ่าแม่สังนะพี่เนาะพ่อพ่อหนูแม่สังจาก อาจสามารถสวัสดีครับได้งัวเนื้อมาบ่มื้อนี้เป็นงัวโครงมาจักบาทครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ฮึ
สามสิบสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันเป็นงัวสายหูพี่น้องน้ำบักใหญ่โค้งสางใหญ่เป็นงัวโค้งสางสายโค้งสาง อ่านี่ยังเอาไปเป็นแม่คอกแม่คายแม่พันธุ์สายหูได้อยู่ได้พี่น้องเนาะยังใหญ่ยังยังสดสดอยู่พี่น้องเนาะลูกกับประมาณลูกสองอ่าลูกเป็นแยกมาพี่น้องเนาะใหญ่ได้พี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อยหกสิบห้าได้พี่น้องเนาะใหญ่เลยพี่น้องเนาะบักใหญ่ได้เป็นงัวสายโครงสร้าง สายหูพี่น้องเนาะบักใหญ่ สามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นราคาเพิ่นเปิดได้พี่น้องเป็นราคาเพิ่นเปิดบักใหญ่เลยพี่น้องพูดนะ เป็นราคาวัว ใหญ่วัวโครงสร้างสายหู อ่ะสามสี่เนาะ โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรเฮ้ยสามอย่างก่อน
สามสี่ครับ
สามสี่แหละเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง แปดเก้า ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดแม่สังอาจสามารถพ่อหนูอาจสามารถเพิ่นใดงัวโครงสร้างบักใหญ่มาฝากพี่ต่อน้องสามสี่สี่เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองขอบคุณหลายๆมันครับผมงัวใหญ่พี่น้องใหญ่ของเพิ่นอีหลีพี่น้องเนาะเอาไปเป็นสายเลี้ยงก็ได้ต่อยอดเอาไปผสมกับพ่อพันธุ์บามันก็ยังได้อยู่พี่น้องยังไปต่อได้อยู่ยังได้อยู่เป็นแม่ขอบแม่ขายแม่พันธุ์บักใหญ่ยังได้อยู่พี่น้องเนาะ อ่ะสิเน้น แม่ลูกกันตัวนี่ อันนั้นแม่ลูกบ่นี่ พ่อหนูแม่แม่ลูกกันเนาะโอ้แม่ลูกเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูกลูกสาลูกสาวงามงาม อุ้ย ลูกสาวเนาะแม่สังเนาะนี่เนาะ อุ้ยลูกสาวงามเบิ่งหนังเพิ่นพี่น้องหนาคัก แม่บ้านๆเฮาเต้าลูกสาวสุดยอดเลยพี่น้องเนาะเปิดจังไดโคมนี่ สองหมื่นห้าพันพี่น้องเนาะสองหมื่นห้าพันเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันเป็นแม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองเวียดนามกำลังต่อรองเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะอ่ะนี่แม่ลูกลูกแม่ สองหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะรถมารถมา เอารถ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 ระวังรถระวังรถ ลูกสาวเพิ่นงามพี่น้องเนาะลูกสาวงามงามไปไปอีหลาไปไป อ่ะมานี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกสาวงามอ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองกัน แม่ลูกลูกแม่สองหาแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวงามแล้วพี่น้องเป็นวัวสายพัฒนาแล้วพัฒนามาแล้วเนาะลูกสาวเพิ่นอันนี้เบอร์โทรแม่สังนี่พี่น้องเนาะพอหนูเพิ่นบอกไว้หันแล้วก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องเนาะ อ่ะกำลังต่อรองเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง เวียดกำลังต่อรองเพิ่น เพิ่นให้เท่าไหร่แม่สัง
โอ้ยให้ถือๆเด้อ จะสิหามาได้ใส่ให้
ให้ให้ให้เท่าไหร่แล้ว
จบหามันหา
โอ้เพิ่นเพิ่นจะเพิ่นให้ตาแม่ซะบ่โอ้เพิ่นให้ตาแม่เพิ่นกำลังต่อแม่ อ่ะ ถ้าแม่ให้หน่อยหลายก็เหลือเหลือลูกมันหลายพี่น้องเนาะ มันจะเหลือลูกหลายนี่แม่เพิ่นกำลังให้หมื่นห้า อ่ะ พี่น้องเนาะอันนี้ของแม่สังอ่ะให้เพิ่นต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะเบอร์โทรก็ได้แล้วผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงแม่ให้ลูกดีก็โทรมาห้าแม่สังเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะพาพี่พาน้องเลาะมาโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว ผมจะไปหาสายเลี้ยงบ้างเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงบ้างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เพิ่นขายไปเลยพี่น้องเนาะนี่เพิ่นห้องไว้สามสิบแปด น่าจะได้ขายสามสิบ สามหมื่นนิดๆแหละพี่น้องเนาะน่าจะได้ขายสามหมื่นกว่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผมพยายามหาสาย เลี้ยงให้เนาะพี่น้องเนาะ หาสายเลี้ยงเพื่อพี่น้องได้รับชมกันอ่ะมาทางพี่น้องถ้ามีสายเลี้ยงมีงัวแม่ อ่ะงัวแม่มีบ่พี่น้องเนาะอ่ะ แม่ของแม่ขายแม่พันธุ์บ่ท่านมีพี่น้องเนาะผมพยายามหางัวแม่ให้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยางต่อเนาะพี่น้องเนาะขอโอกาสยางต่อจักน้อยพี่น้องเนาะ หางัวแม่ ไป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 งัวเป็นตาย่านงัวเป็นตาย่านอ่ะเมืองยางเนาะพี่น้องเนาะผมสิหางัวงามให้พี่น้องรับชมกันเห็นตัวหนึ่งผมยางกำลังยางใส่เนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอนุญาตบ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นวัวหัวเขาแต่งมาให้เรียบร้อยเป็นวัวงามพี่น้องเนาะ งัวแม่งามๆอาจจะเป็นแม่ทองเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับเปิดจังไดครับตัวนี้ สี่สิบสองเปิดเปิดไว้งัวสายพัฒนาใหญ่พี่น้องถ่ายสูงร้อยหกสิบห้าบวกลบเลยย่าวอาลาดตนโตเป็นพี่น้องเนาะ อุ้ยใหญ่ครับ โอ้เป็นงัวแบนอ่ะแบนเป็นงัวจากฟาร์มดังเป็นพี่น้องเนาะ สี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้ใหญ่เด้พี่น้องเนาะบ่ทันทองเนาะ บ่ทันทองเนาะ โอ้เป็นราคาเนื้อใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาใหญ่แห้งพี่น้องเป็นงัวงามเพิ่นสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้โอ้ สมัยตะจีบ่ว่าแล้วตัวนี้เปิดจังไดบ้านเฮา สองสี่ตัวนี้สองหมื่นสี่พันพี่น้องเป็นสายเนื้อเลยเต็มแน่นเอาหนีบ่เบิดเนื้อเพิ่นแต่ว่าตัวนี้ใหญ่เนาะใหญ่แห้งเป็นงัวโค้งสางใหญ่เป็นสายบามันสายเนื้อเพิ่นตีเป็นราคาเนื้อสองอ่ะสี่สองเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสองเก้าสี่
เท่าไหร่ก่อน
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าสี่พี่น้องเป็นงัวสายเนื้อเพิ่นตีเป็นราคาเนื้องามงาม พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผมผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดใดเลยพี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้องต้นใหญ่มากงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะอาเลี้ยงงัวให้ใหญ่ พันธุกรรมดีงัวเพิ่นพี่น้องขายก็ได้ราคาดีพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งงัว สายเลี้ยงเพิ่นอีกตัวนึงเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงตัวนี้เพิ่นสิเปิดไว้จังไดมาเบิ่งพี่น้องเนาะ งัวสายเลี้ยง เพิ่นกำลังต่อรองกำลังต่อรองบ่ครับสวัสดีครับกำลังมาต่อรองเพิ่นบ่ โอ้มาของเพิ่นมาของเพิ่นห้วย โอ้มันมันกวนเพิ่น
เดี๋ยวหมื่นแปดพัน
นี่บ่โอ้
เพิ่นหมื่นหกพันอยู่
อืมกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองกันงัวแม่สาวแม่สาวเนาะอ่ะมันมาเด้อต่อรองกำลังต่อรองให้ลูกไส้เท่าใดล่ะให้ลูกเพิ่นละบ่แบ่งปันเท่าใด <laughs> มันกำลังชมกันอยู่ตัวนั้นเท่าใดของเขาแคนๆนั่น สิบหกสิบเจ็ดนี่แหละตีสิบหกสิบเจ็ดแต่ว่าตัวนี้เพิ่นจะได้สิบแปดเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่อ่ะมันหมานได้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานอ่ะอย่างต่อมาเบิ่งงัวทางพี่พี่น้องเนาะอ่ะ แม่เงี้ยเฮาจักบาทลูกเปิดไว้ สามสิบสามเป็นซาโลเล่เด้เนาะนี่เนาะเป็นเล่ เล่มันเล่มันบักใหญ่เลยพี่น้องแม่พันธุ์เล่มันบักใหญ่สามสิบสามเปิดเปิดไว้ใหญ่แยกลูกมาเพิ่นแยกลูกมาแล้วพี่น้องเนาะแยกลูกมาใหญ่คักมานํกันแม่นบ่ เนาะ ตัวนั้นเท่าไหร่ครับตัวนี้ สองสี่โตโตโตขาวละบาทนี้ เท่ากันอ๋อลายละสองสี่เป็นงัวสายเนื้อสายโครงแยกลูกมาทั้งสองตัวสองสี่ตัวนั้นอ้วนกว่าหมูใหญ่กว่าหมูเพิ่นก็เลยเปิดไว้หลายกว่าหมู เนาะนี่คือราคางัวมันนี่พี่น้องเนาะเป็นราคาวัวสายเนื้อสายขุนสายต่อยอด มาจาก ใจให้ครับ กุดชุ่มเนาะกุดชุ่มยโสธรเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบอกขออนุญาตครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหก
เจ็ดหกเก้า
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์เพิ่นมาจากกุดชุ่มเป็นงัวสายเนื้อเพิ่นเปิดไว้สามสิบสามตัวละสองสี่ อ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผมอาจจะเป็นงัวสายสายเนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะ อย่างต่อพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นโปรดราคาให้พี่น้องรับชมกัน ในบรรยากาศยามแรงเนาะพี่น้องเนาะวัวยามแรง โอ้ เห็นงัวงามเพิ่นทางพี่น้อง ซาโลเล่หน่อยตัวนี้จักบาทเนาะซาโลเล่หน่อย เล่น้อยให้เจ้าบาทนะครับ เก้าสิบห้า เก้าพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ไต่หมื่นพี่น้องเป็นงัวไต่หมื่นซาโลเล่หน่อยเอาไป กินหญ้ากินห้ำกินหัวอาหารตันขึ้นมาว่าเป็นหมูงัวกินหน่อยอ้วนหลาย อ้วนเร็วไหมเขาเอิ้นว่าซาโลเล่พี่น้องเป็นสายเนื้อเนาะ <laughs> เก้าสิบห้าเนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรเป็นสะดวกบ่ลูก ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสี่สาม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เพิ่นมาจากไสลูก ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเก้าสิบห้าไต่ไต่หมื่นเด้อพี่น้องเป็นงัวไต่หมื่นเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างกำไรขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม อ่ะงานต่อพี่น้องเนาะอ่ะผมพามา ทางขี้ตมเลยได้บาทนี่สิย่างออกไปได้บ่ละบาทนี่ตมหลายตมหลาย อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกับทางพี่พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังเบิ่ง <laughs> ไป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  อ่ะเพิ่นตี ตีสันๆเทิงเตี้ยเทิงสันเพิ่นว่า มันแม่นมันอ้วนเธอคือบ่ว่ามันอ้วนนำเนี่ย
เออมันก็อุ่นมันก็ได้ราคา
<laughs> อ้วนอยู่อ้วนอยู่
มันสั้น
โอ้
มันไม่ได้ราคาที่เขาว่าดอก
อืม
สิบสองสิบสามนี่
โอ้ประมาณนั้นนี่หอยเวียดเพิ่นตียี่สิบห้า เจ็ดห้าสองเจ็ดห้าเพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ราคากันบ่ครับ เพิ่ <laughs> นบ่ได้ราคากันกำลังนี่กันอยู่ อ่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งการต่อรองอ่ะผมสิพาย่างเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง นี่เพิ่นกำลังต่อรองกันแม่สาว เฮาเปิดจังไดครับตัวนี้ สองหมื่นหัวตาให้หมื่นหกเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องสายงามงามเป็นงัวสายเลี้ยงก็ได้เด้อพี่น้องเนาะเพิ่นมาให้ราคาเนื้อสิบหก โอ้เพิ่นให้เพิ่นอยากได้สองหมื่นพี่น้องเนาะตัวนี้ ขยับขึ้นให้หน่อย <laughs> ขึ้นบ่ได้ว่าซั่นเฮาก็ลงบ่ได้คือกัน <laughs> เฮาก็ยืนตัวแข็งกันอีกตัวนึงเท่าไหร่บาดนี้ สองเท่าไหร่ตัวนี้ สองสามอ่ะสองสามตัวนี้เขาแต่งให้เรียบร้อยเป็นงัวสายเลี้ยงก็ได้เนาะเอาไปต่อยอดสายเลี้ยงก็ได้พี่น้องเป็นแม่สาวสายเลี้ยงเอาไปเป็นทุกใดทุกสายแต่ว่าเป็นงัวสายพันธุ์หน้าเพิ่นนี่พี่น้องเป็นงัวเนื้อหนังตนโตเพิ่นดีตัวนี้ยี่สิบตัวนี้ยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมานํกันอยู่บ่ฮึ โอ้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรผู้นึงก็ได้ ศูนย์แปดเก้า หกเจ็ดสี่สี่ สามหกห้า โอ้สามหกแปดพี่น้องโอ้ยบนเพิ่นเป็นสัตว์แล้วบ่ตัวนี้เพิ่นเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้องเนาะเป็นงัวงามอ่ะนี่ <laughs> อ่ะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาประมาณนี้ขอบคุณที่เขามารับชมขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมดทุกเนาะอ่าขอบคุณที่ให้กำลังใจบ้านสมหวังวัวงามห้ามโดยตลอดขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ